สวัสดีครับ พวกเรา
กลุ่มมนุษย์เอกอิ้งกลิ้งนอน
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการชีวิตดีงาม ปัญหาการพักผ่อนไม่เพียงพอ วิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร SWU 192 กลุ่มผู้เรียน B02 อาจารย์ผู้สอนอาจารย์อาทิตยาจารุจินดาครับ
โดยมีสมาชิกกับผมธนกรใจซื่อครับผม
ดิฉันนางสาว Pichpanita Malaithong ค่ะ
กระผมภูมิภวัต คลองผักแว่นครับ
กระผมนายภูรี พลสิทธิ์ครับ
ดิฉันนางสาวอชิรญา ศิริโสภณาค่ะ
ผมชนะภัย ชาติสง่าครับ
ผมทีมวีรุจ ปุญญรมย์ครับ
ผมพิมพัฒน์ ทองงามครับ
ดิฉันนางสาวอัญชิสา สุขเกิดค่ะ
ผมนายอัทธเมศยังเจริญครับ
และนางสาวสิวรรณวลี อ่อนเกตุพลที่ไม่สามารถมาในวันนี้ได้เนื่องจากป่วยครับ
การดำเนินโครงการตามหลักการคิดเชิงออกแบบ 5 ขั้นตอนครับผม ขั้นตอนที่ 1 การเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้ง เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันของการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีพุทธศักราช 2565 คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบไฮบริด โดยจะมีการผสมผสานกันระหว่างการเรียนออนไลน์และการเรียนออนไซต์ทำให้นิสิตมีปัญหาในการเรียนเนื่องจากไม่มีสมาธิในการเรียนทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง ปัญหานี้นำมาด้วยหลายสิ่งอาจเป็นเพราะสภาพแวดล้อมในการเรียนต่างๆ รวมไปถึงการปรับตัวในแต่ละวิชา เนื่องจากมีการสลับรูปแบบการเรียนไปมา โดยสาเหตุของการไม่มีสมาธิในการเรียนนั้น อาจจะมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอที่อาจเกิดจากการนอนดึก หรือใช้สื่อโซเชียลมีเดียมากเกินไปในเวลากลางคืน ซึ่งนำไปสู่แนวคิดการแก้ไขปัญหา
โดยขั้นตอนที่ 2 นิยามและการตีกรอบปัญหา จากปัญหามากมายที่สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนได้พบและได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สมาชิกในกลุ่มได้ทำการโหวตเลือกมาหนึ่งปัญหา ที่ทุกคนพบเจอแบบเดียวกันมากที่สุดจากปัญหาทั้งหมดที่แต่ละคนได้เสนอมา และปัญหาที่สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนพบเจอแบบเดียวกันมากที่สุดก็คือ ปัญหาการพักผ่อนไม่เพียงพอ โดยต้นตอของปัญหาจะสามารถตีกรอบออกมาได้ดังนี้
ปัจจุบันซอฟต์พาวเวอร์นะคะมีอิทธิพลต่อสังคมมนุษย์เราเป็นอย่างมากค่ะ มีการผลิตสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์การ์ตูนใหม่ๆที่มีคุณภาพมากกว่าสมัยก่อน มีการดำเนินเนื้อเรื่องที่แปลกใหม่และน่าสนใจยิ่งขึ้น หรือจะเป็นดนตรีที่มีศิลปินและแนวเพลงใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน ให้พวกเราได้รับฟังเพื่อความผ่อนคลายค่ะ อีกทั้งยังมีเกมแนวใหม่ๆและตัวละครใหม่ๆภายในเกมค่ะ เช่นเกม ROV Free Fire PUBG เป็นต้นค่ะ รวมไปถึงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น TikTok Instagram Facebook Snapchat และ Tinder เป็นต้นค่ะ ซึ่งสื่อข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหมดได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตในสังคมมนุษย์ รวมถึงสมาชิกในกลุ่มเองด้วยค่ะ ทำให้เราใช้เวลากับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เป็นเวลานาน จนส่งผลกระทบที่ตามมาก็คือปัญหาเรื่องของการนอนหลับไม่เพียงพอค่ะ
สำหรับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะคะ พวกเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่ต้องทำค่ะ เช่น ไปเรียนหนังสือ อ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบ ทำการบ้าน แล้วก็จัดสรรเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ บางครั้งก็จะตามมาด้วยความเครียดสั่งสมในแต่ละวันค่ะ โดยสิ่งที่ส่งผลต่อความเครียดของสมาชิกในกลุ่มเรานะคะ ก็เช่น การไม่เข้าใจในบทเรียนที่เรากำลังเรียนอยู่ค่ะ หรือว่ามีงานโปรเจกต์ที่เยอะเกินไป หรือบางครั้งก็เตรียมตัวอ่านหนังสือสอบไม่ทันค่ะ โดยสิ่งเหล่านี้นะคะจะส่งผลต่อการนอนหลับของเราโดยตรงค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีเรื่องให้ต้องคิด หรือว่ากังวลก่อนนอนเนี่ย เราก็จะไม่สามารถนอนหลับได้ค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 การระดมความคิด เมื่อได้ทำความเข้าใจกับปัญหาแล้ว สมาชิกกลุ่มก็ได้รวบรวมความคิดทำให้ได้วิธีแก้ปัญหามา นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายว่าในแต่ละวันจะต้องนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมง เป็นเวลา 28 วัน โดยอาจจะมีวิธีอื่น ๆ ร่วมด้วย เพื่อช่วยทำให้เป้าหมายสำเร็จลุล่วง เช่น เลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน 30 นาที เพื่อไม่ให้กระบวนการการหลั่งสารเมลาโทนินถูกรบกวน และทำให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้นอนหลับได้เร็วขึ้น คือการใช้ไฟหัวเตียงที่มีแสงสลัวๆ และการใช้ผ้าคาดปิดตา เมื่อทำตามวิธีดังกล่าวนี้ เราก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างเพียงพอและบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ครับ
กำหนดให้บันทึกเป็นเวลา 28 วันหรือ 4 สัปดาห์นะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับ วิธีการใช้ planner ของเราก็คือหากวันไหนที่พักผ่อนเพียงพอเป็นเวลา 7-9 ชั่วโมงนะครับ จะทำการแปะอิโมจิหน้ายิ้มนะครับ ลงใน planner และหากวันไหนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ 7-9 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะแปะอิโมจิหน้าร้องไห้ตามตารางของแต่ละบุคคล ส่วนภาพของ planner อยู่ในหน้าถัดไปเลยครับ
จากการปรึกษาและรวบรวมความคิดเห็นของสมาชิกภายในกลุ่มที่ได้จัดทำตัว prototype ขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาการพักผ่อนไม่เพียงพอและให้สมาชิกทุกคนนำปรับไปใช้กับการนอนนะครับ เป็นระยะเวลา 28 วันหรือ 4 สัปดาห์ ปรากฏว่าสมาชิกส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในตัว prototype อย่างมาก เนื่องจากมีการกำหนดเวลาชั่วโมงการนอนอย่างชัดเจน และมีขอบเขตเวลาการปฏิบัติอย่างแม่นยำนะครับ จากการที่ได้สอบถามสมาชิกกลุ่มเกี่ยวกับผลลัพธ์การปฏิบัติตาม prototype พบว่าสมาชิกหลายคนสามารถนอนพักผ่อนได้เพียงพอครบ 7 ชั่วโมง และสมาชิกบางคนสามารถนอนได้มากกว่า 7 ชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้คือทุกคนสามารถตื่นมาอย่างสดใส มีสมาธิในการทำงานทำการบ้าน และมีเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นอีกด้วย
ค่ะสำหรับสรุปผลการดำเนินการนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะทำให้สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยพักผ่อนเพียงพอมากขึ้น จาก prototype หรือตัวต้นแบบที่ได้บันทึก บางคนก็ได้ปรับเวลาการนอนของตนเองให้นอนพักผ่อนได้เยอะขึ้น ซึ่งสิ่งนี้เองนะคะทำให้สมาชิกเนี่ยมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตมากขึ้น มีสมาธิจดจ่อกับการเรียน ไม่ง่วงระหว่างเวลาเรียนและเข้าใจบทเรียนมากขึ้นค่ะ จาก prototype ที่ได้บันทึกนะคะ สมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยนอนหลับไม่เพียงพอเพียงแค่ 7-10 วันโดยประมาณนะคะ จากที่บันทึกมาทั้งหมด 4 สัปดาห์เลย ก็จะเห็นได้ว่าจำนวนวันที่สมาชิกนอนหลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ยมากกว่าจำนวนวันที่สมาชิกนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็มีแรงจูงใจที่จะทำให้สำเร็จเป็นอย่างมากเลยค่ะ จึงได้ปรับเวลาการนอนของตนเองที่แบบจากนอน 5-6 ชั่วโมง ก็เปลี่ยนเป็นนอน 7-9 ชั่วโมงค่ะ และในวันที่สมาชิกส่วนใหญ่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบค่ะ เนื่องจาก สัปดาห์ที่กลุ่มพวกเราได้บันทึก prototype กันเนี่ยตรงกับช่วงสอบกลางภาคพอดีทำให้สมาชิกบางคนอ่านหนังสือจนถึงดึกหรืออาจจะถึงเช้ากันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวก ความเครียดสั่งสมจากเรื่องต่างๆ ความเครียดจากทำงานที่อาจารย์มอบหมายให้ ก็ทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยสมาชิกนอนกันไม่หลับค่ะ ส่วนในวันที่สมาชิกนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงที่ไม่มีการเรียนการสอนแล้วก็ไม่มีภาระงานนั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับเราจะพูดถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำโครงการนี้ โดยเชื่อมโยงกับการพัฒนาตนเองแบบองค์รวมครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 ด้านพฤติกรรม ด้านที่ 2 ด้านจิตใจ และด้านที่ 3 ด้านปัญญาครับ โดยผมจะเริ่มที่ด้านพฤติกรรมก่อน จากเมื่อก่อนที่สมาชิกภายในกลุ่ม นอนหลับกันไม่เพียงพอ ส่งผลให้เกิดปัญหามากมายตามมานะครับ อาทิเช่น ตื่นมาด้วยความงัวเงียไม่สดใสร่าเริง 2. ไม่มีสมาธิกับการเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวัน 3. ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลาครับ แต่หลังจากที่เราได้ทำโครงการนี้ พวกเราได้ฝึกการพัฒนาตนเองแบบองค์รวมด้านพฤติกรรมดังนี้ 1. ปรับเปลี่ยนเวลาในการนอนหลับให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย คือ 7-9 ชั่วโมง จากแต่ก่อนที่เคยนอนวันละ 5-6 ชั่วโมงครับ 2. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนนอน โดยการเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนเข้านอนเป็นเวลา 30 นาที หรือดื่มนมอุ่นๆก่อนเข้านอนเพื่อให้ร่างกายนั้นหลับได้ง่ายขึ้น 3. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเล่นสื่อโซเชียลให้น้อยลง เพื่อที่จะได้ไม่ไปกระทบต่อเวลาในการนอนหลับของสมาชิกใน กลุ่มครับ และผลที่ตามมาของการพัฒนาตนเองแบบองค์รวมด้านพฤติกรรมก็คือ 1. ตื่นมาด้วยความสดใสและพลังงานที่เต็มเปี่ยม 2. มีแรงกายและแรงใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ และ 3. มีมนุษยสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับผู้อื่นครับ ต่อไปเราจะพูดถึงด้านจิตใจกันนะครับ
ค่ะและในด้านของจิตใจนะคะ จากการสอบถามสมาชิกในกลุ่มนะคะ พบว่ากลุ่มเรามีการพัฒนาองค์รวมด้านจิตใจดังนี้ค่ะ 1. การฝึกจิตใจนะคะ การพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ช่วยให้มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น จิตใจมีความนิ่งมากขึ้นค่ะ 2. นะคะ การพัฒนาคุณธรรม ทำให้มีสตินะคะ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น จิตใจมองโลกด้วยความเมตตาค่ะ 3. นะคะ การสร้างความมั่นคงเข้มแข็งทางอารมณ์นะคะ ถ้าวันนั้นเนี่ยเราพักผ่อนเพียงพอนะคะ อารมณ์ของเราก็จะคงที่ไม่หงุดหงิดระหว่างวันค่ะ 4นะคะ การสร้างความสุขความเบิกบานใจนะคะ สมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่นะคะ ได้บอกว่าหากวันไหนที่พักผ่อนเพียงพอเนี่ย ตื่นเช้ามาก็จะมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงเบิกบานมีพลังงานบวกค่ะ และข้อที่5นะคะ กลุ่มของพวกเรามีความซื่อสัตย์และมีความตั้งใจที่จะทำโครงการนี้เป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากในแต่ละวีคนะคะ ถ้าพวกเราทำไม่สำเร็จจะมีการพูดคุยกันเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ตรงตามเป้าหมายค่ะ ผลที่ตามมาของการพัฒนาองค์รวมด้านจิตใจนะคะ 1. ตื่นมาด้วยความสดใสจิตใจเบิกบานพร้อมออกไปใช้ชีวิตค่ะ 2. นะคะ มีแรงใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันได้อย่างมีความสุข 3. มีมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี จิตใจเปิดกว้าง 4. นะคะ มีจิตใจอ่อนโยน มีเมตตามากขึ้น ไม่มีอารมณ์หงุดหงิดค่ะ
ต่อไปเป็นปัญญานะครับ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนั้นไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาด้านพฤติกรรมและจิตใจ แต่ยังสามารถพัฒนาด้านปัญญาได้อย่างไม่น่าเชื่อด้วยครับ กลุ่มของเรามีการพัฒนาอบรมด้านปัญญาดังนี้ครับ 1. คือมีการไตร่ตรองที่ละเอียดยิ่งขึ้น มีการใช้เหตุและผลที่มากขึ้นกว่าตอนที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอครับ 2. มีความคิดที่ละเอียดรอบคอบไม่ตนตัดสินใจกับเหตุการณ์ต่างๆครับ ผลที่ตามมาของการพัฒนาองค์รวมด้านปัญญาก็คือ 1. การเรียนในระหว่างวันนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น นอกจากจะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นแล้ว ยังสามารถเข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยครับ 2ครับเป็นการตัดสินใจในการทำอะไรต่างๆในแต่ละวันเปลี่ยนไปครับไม่เพียงแต่เฉพาะเรื่องเรียนแต่รวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันด้วยครับยกตัวอย่างเช่นการใช้เงินในแต่ละวันครับสมมุติว่าแบบว่า ผมนอนตื่นแบบประมาณบ่ายสองเนี้ยครับผมก็จะแบบหิวแล้วก็ชวนเพื่อนไปกินบุฟเฟ่ต์เงี้ยครับแต่พอทีนี้ตื่นแบบ8 โมง 9 โมงแบบเนี้ยครับก็กินแบบของในห้องอะไรไม่หิวมากครับจนต้องกินบุฟเฟ่ต์ประมาณนี้ครับ ครับก็พวกเรามนุษย์เอกอิงกิ้งนอนก็ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ